ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมลุง Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตไม่รอดในคืนแรก มา ผิด ขออภัยกันด้วย ไปเดี๋ยวตัด ตอนนี้ผมก็อัดประมาณ แป๊บนึงนะครับ6 โมงกว่าๆไอ้5 โมง 5 โมงกว่าๆนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนไปก็ต้องขออภัยกันด้วย โจโจ้ ห้าม แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่ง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  แป๊บนะครับ เดี๋ยวขอเปิดพัดลมแป๊บ มา ต้องขออภัยกันด้วยพอดีว่า มันแหลก นิดนึงนะครับ แหลกเป็นนิดนึงนะ น้อยวัวน้อยวัวน้อยวัวน้อย เจ้าเจริญ ตอนนี้เขา อะ อะไรวะเนี่ย ที่จะขัง กระทำชำเราคนอื่นนะครับ ใครเป็นคนทำวะเนี่ย โตคุด มิวเขาว่าแบบว่า ไม่ได้มานะครับ มิวเขาไม่ว่าง ไปออกข้างนอกดีกว่า ตรงนี้ผมขอทำเป็นบ้านเราเลยแล้วกัน จุดนี้ โอ้ ยังโหดนะครับณจุดนี้ทุย ทำไมตูต้องณจุดนี้ด้วยไม่เข้าใจ ตัด แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวมาอ่านให้ใหม่